ประเด็นที่สองที่จะมา พูดกับพี่น้องก็คือเมื่อวาน ถือว่าเป็นวันแรกที่มีการพิจารณา กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณ ก็คือเป็นการเปิดประชุมวิสามัญนัดแรก เพื่อพิจารณางบประมาณที่จะใช้จ่ายในรอบปีหน้า มีงบประมาณหลายส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งเรื่องของเงินเดือนข้าราชการทั้งหมด ทั้งเรื่องของงบประมาณแต่ละกระทรวงทบวงกรม ซึ่งแต่ละกระทรวงก็ต้องเสนอไปที่รัฐสภา เพื่อแจ้งว่า ในปีถัดไปจะต้องใช้เงินงบประมาณเท่าไหร่ หลังจากนี้ไป ก็จะต้องมีการตั้งกรรมาธิการเพื่อไปแปลยติกันในชั้นกรรมาธิการแต่เมื่อวานมีหลายพรรค ทั้งพรรคฝ่ายค้านและพรรคร่วมรัฐบาล ก็ได้พูดจาได้อภิปรายซึ่งเรื่องที่เราเคย ตั้งข้อสังเกตและเคยพูดคุยบนเวทีนี้หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ต เพราะเราเคยบอกว่า กระทรวงการคลัง จะ ใช้เม็ดเงินจากงบประมาณแผ่นดิน งบประมาณปีหน้าในการนำเงินมาใช้สำหรับเงินดิจิตอลวอลเล็ต ซึ่ง พรรคฝ่ายค้าน พรรคหนึ่ง ก็พยายามที่จะ อภิปราย นำเสนอ ว่าหากกรณีเงินดิจิตอลวอลเล็ตที่จะนำมาแจกนั้น จะสร้างความเสียหายหรือไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติก็ขอให้ระงับหรือหยุดยั้งไว้ก่อน อย่ารักษาหน้าตัวเองอย่ารักษาหน้าพรรคการเมืองที่ตัวเองสังกัดจนประเทศชาติชิบหายเจ๊งไปอันนี้คือคำพูดของ พรรคฝ่ายค้าน เหนืออื่นใดในคำพูดนั้นพวกเราเองในเวทีแห่งนี้ก็เคยพูดในประเด็นนี้ เราเคยบอกว่ากรณีเงินดิจิตอลวอลเล็ต เอามาดูกันจริงๆใครได้ประโยชน์ถูกต้องไหมครับพี่น้อง ถ้าต้องไปกู้หนี้ยืมสินหรือไปเฉือนจากเม็ดเงินงบประมาณแผ่นดินแล้ว ทำงบประมาณขาดดุล ประเทศก็จะเสียหายไปในอนาคต แต่พรรค เพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำหลักในการจัดตั้งรัฐบาลนั้นก็ไม่สนใจที่จะฟังเสียงของพี่น้องประชาชน ไอ้คำว่าไม่สนใจคือสิ่งนี้จะเป็นสิ่งหลักที่เขาจะไปโฆษณาหาเสียงในอนาคตในการเลือกตั้งข้างหน้า หากเงินดิจิตอลวอลเล็ตสามารถที่จะคลอดออกมาได้ เพราะถ้าไม่มีเรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ตในอีก 3-4 เดือนข้างหน้า ที่เขาแจ้งว่าจะเริ่มแจกให้กับพี่น้องประชาชนในไตรมาสสุดท้ายของปีงบประมาณปีนี้ หลังจากนี้ไปเราจะได้เห็นกระบวนการเห็นขั้นตอน 1 ไตรมาสที่ 3 เขาจะให้ ห้างร้านค้าต่างๆไปลงทะเบียน ที่จะทำหน้าที่เป็นร้านสำหรับ การแลกเงินการซื้อขาย และหลังจากนั้นก็จะให้พี่น้องประชาชนลงทะเบียนและจะเริ่มแจก หมายถึงที่เขาบอกนะ เริ่มแจกก่อนสิ้นปีงบประมาณก่อนสิ้นปีเนี่ย ฉะนั้นแล้ว สิ่งนี้ที่เราจะเห็นความโกลาหลหลังจากนี้ ความโกลาหลที่บอกว่า 1 รัฐบาลเองพยายามเอาเงิน ของแผ่นดิน มาแจกเพื่อหาเสียง สร้างฐานคะแนนเสียงให้กับตัวเองในการ หาเสียงในอนาคตถูกต้องไหมครับพี่น้อง พวกคนพวกนี้สบาย หาเสียงด้วยการใช้งบประมาณ ใช้เงินภาษีของพี่น้องประชาชน เอาเงินภาษีของพี่น้องประชาชนมาแจกพี่น้องประชาชนแล้วบอกว่านี่คือผลงานของฉันทำแบบนี้ใครๆก็ทำได้ถูกต้องไหมครับพี่น้อง ถามว่าวันนี้พี่น้องประชาชนต้องการเงินดิจิตอลวอลเล็ตจริงหรือไม่ ถามว่าวันนี้พี่น้องประชาชนต้องการเงินจากรัฐบาลแบบที่รัฐบาลกำลังแจกจะแจกอยู่หรือไม่ มีพี่น้องบางส่วน อันนี้เราไม่สามารถปฏิเสธมีพี่น้องบางส่วนต้องการ แต่ทำไม ไม่สร้าง เม็ดเงินไม่สร้างมูลค่าจากวิธีการอื่นๆ เหมือนที่ ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้พูดไปแล้วว่าการสร้างเศรษฐกิจการกระตุ้นเศรษฐกิจ มันไม่ใช่แค่เรื่องการเอาเงินมาแจกอย่างเดียวมันกระตุ้นด้วยวิธีการอื่นได้ ทั้งเรื่องของการเพิ่มอาชีพ ทั้งเรื่องของการส่งเสริมทางด้านการศึกษา ทั้งเรื่องของการ ไปสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐาน สิ่งเหล่านี้มันก็สามารถที่จะเอาไปกระตุ้นเศรษฐกิจได้ เมื่อตัวโครงการใหญ่ๆมันเกิดขึ้นแบบที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเสนอพี่น้องประชาชนก็จะได้ประโยชน์จากตัวโครงการ แบบทางอ้อมไม่ใช่แค่การเอาเงินไปแจกเอาเงินไปใส่กระเป๋าพี่น้องประชาชนแบบที่รัฐบาลเพื่อไทยกำลังทำครับพี่น้องครับ นี่ล่าสุดเพิ่งมีระเบียบใหม่แต่ยังเป็นแค่กระแสข่าว ก็คือตอนแรกบอกว่าไม่สามารถเอาไปซื้อโทรศัพท์มือถือหรือซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ ปัจจุบันกำลังอยู่ในขั้นตอนของการถกเถียงว่า สามารถที่จะนำเงินตัวนี้ไปซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือโทรศัพท์มือถือได้ แล้วใครได้ประโยชน์พี่น้อง พ่อใครนะใคร เศรษฐุยใช่ไหม ก่อนหน้านี้สมัยรัฐบาลเพื่อไทยยุคแรกๆไทยรักไทยก็เคยใช้วิธีการแบบนี้ คนก็แห่เอาเงินไปซื้อโทรศัพท์มือถือ แล้วช่วงนั้นโทรศัพท์มือถือมีไม่กี่เจ้าก็มีบางเจ้าที่ได้ประโยชน์ วันนี้เราก็ทราบกันดีว่าโทรศัพท์มือถือก็เหลือแค่2เจ้าใหญ่ๆนะ บางเจ้ามันควบรวมกิจการไปแล้ว ทำเป็นว่าเป็นชื่อบริษัทนี้แต่จริงๆแล้วเจ้าของจริงๆอ่ะ เป็นเจ้าเดียวไปแล้วนะ เรายังบอกว่าเราใช้ยี่ห้อนี้จริงๆแล้วยี่ห้อนั้นอ่ะถูกเขาซื้อไปแล้วในตลาดหุ้น เพียงแต่ว่าเขายังใช้ยี่ห้อเดิม ใช้ชื่อเครือข่ายเดิมแค่นั้นเองแต่เจ้าของเป็นคนเดียวกัน ตอนนี้มีแค่2เจ้าเท่านั้นโทรศัพท์มือถือ ฉะนั้นแล้วเรื่องเหล่านี้ ที่บอกว่า คนที่มีตำแหน่งแห่งหนทั้งในวงการ ของกระบวนการยุติธรรมเอง ของ กระบวนการทางนิติบัญญัติหรือรัฐสภาเอง ได้ทำหน้าที่แบบที่พวกเราต้องการหรือไม่ ได้ทำหน้าที่แบบที่บอกว่าเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนอย่างสมจริงสมจังและ มีความเข้มแข็งมีความมุ่งมั่นที่จะทำเพื่อพี่น้องประชาชนจริงๆหรือไม่วันนี้พี่น้องประชาชนก็ได้เห็นแล้วถูกต้องไหมครับ ผมพูดเมื่อ2 คืนที่แล้วบอกว่าการมาทำหน้าที่ของเราตรงนี้ก็คือมาทำหน้าที่ตรวจสอบมาทำหน้าที่กระตุ้นมาทำหน้าที่ปกปักรักษาสิ่งที่คิดว่าคนที่เกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจ ทั้งรัฐบาลเองทั้งสส และอนาคตก็จะมีสวชุดใหม่นั้น ถ้าไม่มีพี่น้องประชาชนแบบพวกเรา ถ้าไม่มีพี่น้องประชาชนแบบคปท.สปปส.กองทัพธรรมที่ขยันขันแข็งในการตรวจสอบ เราอาจจะเห็นภาพ ประเทศภาพการบริหารงาน ภาพการดำรงตำแหน่งของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต่างๆไม่ใช่แบบที่เราเห็นวันนี้ก็ได้ครับพี่น้องครับ เพราะเขาเหล่านั้นพร้อมที่จะ ทำเพื่อตัวเอง ทำเพื่อพวกพ้อง และรอโอกาสด้วยว่าเมื่อไหร่ที่พี่น้องประชาชนไม่สนใจ ที่พี่น้องประชาชนมองไม่เห็น ผลประโยชน์ก้อนโตก็จะตามมา เดี๋ยวนี้การทุจริตคอร์รัปชันมันไม่ได้ทุจริตคอร์รัปชันแบบ เอาเงินไปจ่ายใต้โต๊ะแบบเมื่อก่อนแล้ว มันทุจริตกันตั้งแต่การริเริ่มโครงการการเขียนโครงการ จ่ายกันตั้งแต่เริ่มเรื่องการริเริ่มและไปเก็บตังตอนโครงการเสร็จ เรื่องเหล่านี้ ถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาลหรือผู้เกี่ยวข้องกับ การมีอำนาจในรัฐบาลก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการหรือสั่งการได้ เพราะฉะนั้นแล้วนายทุนพรรคที่บอกว่าพรรคแต่ละพรรคมีนายทุนมีนายทุน ถามว่าเขาเป็นนายทุนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีเป็นคนที่ มีจิตใจอยากบริจาคเงินให้กับพรรคการเมืองแบบฟรีๆเหรอครับพี่น้องถ้าเขาไม่ได้ประโยชน์จากตรงนี้ถูกต้องไหมครับ เวลาเรา บริจาคเงินเรายังหวังว่าเราจะได้ประโยชน์จากเราบริจาคเช่นเรื่องของผลบุญถูกต้องไหม แต่คนที่เขาบริจาค 200-300 ล้านพันล้าน หรือบริษัทเล็กๆอาจจะ50 ล้าน80 ล้านเขาหวังอะไรถ้าเขาไม่หวังผลประโยชน์ที่จะตามมาในอนาคตครับพี่น้องครับ ไม่มีหรอกที่บริจาคกันฟรีๆ ไม่มีหรอกนายทุนที่ใจบุญเอาเงินไปให้พรรคการเมืองแล้วบอกว่าฉันเห็นด้วยกับนโยบายฉันเห็นด้วยกับแนวทางของพวกคุณแล้วฉันจะเอาเงิน100 ล้าน200 ล้านมาให้ ไปหามาได้เลยว่ามันไม่มีแล้วไปดูในรายชื่อผู้บริจาคให้พรรคการเมือง ส่วนใหญ่เป็นบริษัทห้างร้านที่ได้ประมูลงานได้ทำงานหรือได้ประโยชน์จากการที่ พรรคนั้นๆได้บริหารราชการได้เป็นรัฐบาลแทบทั้งสิ้นครับพี่น้องครับ ในวงการก่อสร้างเขาก็รู้ดีว่ามีไม่กี่บริษัทที่ผูกขาดในการได้สัมปทาน ทั้งรถไฟทั้งสนามบินทั้งถนนทางหลวงทั่วประเทศมีไม่กี่บริษัทที่ได้สัมปทานตรงนี้ เขาอาจจะสัมปทานชนะเขาอาจจะประมูลชนะ แต่ เหนืออื่นใดมันก็เป็นเรื่องของแรงจูงใจที่จะทำให้การที่เขาได้สัมปทานเพราะเกิดจากการที่เขาสนับสนุนหรือช่วยเหลือซึ่งกันและกันถูกต้องไหมครับพี่น้อง ก็ไม่เห็นมีบริษัทอื่นได้เลยนอกจากบริษัทที่เราเห็นกันอยู่ ฉะนั้นแล้วสิ่งที่พวกเรามาพวกเราชุมนุมพวกเราตรวจสอบ ซึ่งแม้อาจจะไม่ต้องชุมนุมกันตลอดชีวิต แต่ให้เรายึดมั่นถือมั่นว่าการตรวจสอบรัฐบาลการทำหน้าที่ในการมีส่วนร่วมตรงนี้มันต้องอยู่ในหัวจิตหัวใจของพี่น้องประชาชนที่ตื่นตัวทางการเมือง อย่าปล่อยให้นักการเมืองและผู้มีอำนาจใช้อำนาจโดยอ้างพี่น้องประชาชนและเขาก็โกบโกยได้ประโยชน์ถูกต้องไหมครับพี่น้อง